สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและสวัสดีเด็กๆชั้นป.1 ที่น่ารักทุกคนนะคะวันนี้มาพบกับครูปอยใน EP ที่ 170 วันนี้เราจะขึ้นบทที่ 5 กันแล้วนะคะ บทที่ 5 ตัวอะไรอยู่ใต้เตียง สระเอียเด็กๆยังจำได้นะคะ A E ยอ A E ยอ A E ยอ รวมเรียกสระเอียแต่ว่าสระเอียตัวนี้จะไม่ได้อยู่ กับพยัญชนะต้นอย่างเดียวนะคะเราจะมีตัวสะกดด้วยนะคะ แล้วก็มีสระอะไรเอ่ย ตัวนี้ก็คือสระเอือ เออืออ เออืออรวมเรียกสระเอื้อ นะคะแล้วก็มีตัวสะกดด้วยนะคะมาเริ่มจากด้านบนก่อน ตอเอียงอเตียง ใต้เตียงตอ เอีย งอเตียง ใต้เตียง มาลี สงสัยว่า มีตัวอะไร มาอยู่ใต้เตียง เสียงดัง กุกกุก กัก กัก ตั้งแต่เมื่อคืน อีกรอบนะคะตอเอียงอเตียงเด็กๆอ่านพร้อมเสียงครูปอยเลยเนาะใต้เตียง มาลีสงสัยว่า มีตัว อะไรมาอยู่ใต้เตียงเสียงดังกุกกุก กักกัก ตั้งแต่เมื่อคืน สอเอียงอเสียง เสียงร้อง สอเอียงอเสียง เสียงร้อง ตัวนี้มีชื่อว่าเจ้าสามสีนะคะ ตามเอกลักษณ์ของมันเลยสีขนนะคะ เช้านี้ มาลีได้ยินเสียงร้องเหมียวเหมียว เจ้าสามสีแมวของมาลี นั่นเอง มาลีสงสัยว่า สามสีเข้าไปอยู่ ใต้เตียงทำไม อีกรอบนะคะสอเอียงอเสียง เสียงร้อง เช้านี้มาลีได้ยินเสียงร้อง เหมียวเหมียว เจ้าสามสี แมวของมาลี นั่นเอง มาลีสงสัยว่า สามสีเข้าไปอยู่ใต้เตียงทำไม ดอเอือ นอ เดือน หนึ่งเดือน ดอ เอือ นอ เดือน หนึ่งเดือน มาลี เห็นสามสี กับลูกของมัน มีอีก6ตัว แม่บอกว่า แมวออกลูก ได้1เดือนแล้ว แต่ห้ามไปยุ่ง แมวที่มีลูกใหม่ๆมันหวงลูก อีกรอบนะคะ ดอ เอือ นอ เดือน หนึ่งเดือน มาลี เห็นสามสี กับลูกของมัน อีก6ตัว แม่บอกว่า แมวออกลูก ได้1เดือนแล้ว แต่ห้ามไปยุ่ง แมวที่มีลูกใหม่ๆมันห่วงลูก ตอ เอือ นอ เตือน เตือนแล้ว ตอ เอือ นอ เตือน เตือนแล้ว มาลี ชอบมุดลงไป ใต้เตียง ไปดูแมว บ่อยๆไมยมกนะคะ ซ้ำคำด้านหน้านะ บ่อยๆสามสี จึงพาลูก หนีไป มาลีตกใจ แม่บอกว่า แม่เตือนแล้วอยู่ในเครื่องหมายคำพูดนะ เล็กๆตรงนี้นะลูกคืออัญญประกาศเปิด เห็นไหม แมวย้ายลูกไปแล้วแล้วก็อัญญประกาศปิดหัวอยู่ด้านบนเห็นไหมคะ เครื่องหมายคำพูดปิดเนาะ อีกรอบนะคะตอเอือนอเตือน เตือนแล้ว มาลี ชอบมุดลงไป ใต้เตียง ไปดูแมวบ่อยๆสามสี จึงพาลูก หนีไป มาลีตกใจ แม่บอกว่า แม่เตือนแล้ว เห็นไหม แมวย้ายลูก ไปแล้ว ต่อไปหน้าที่73นะคะเด็กๆมาฝึกอ่านคำอีกรอบนะคะคำที่ประสมสระเอียมีตัวสะกด คำที่ประสมสระเอีย เออ มีตัวสะกดมาหัดอ่านคำที่ผสมสระเอียด้วยกันนะคะ พยัญชนะต้นก่อนเนาะเวลาออกเสียงนะคะ กอเอีย บอเกียบ ตะเกียบ กอเอียบอเกียบ ตะเกียบหรือบางบ้านจะสอนแบบแจกลูกสะกดคำก็คือเอาพยัญชนะต้นผสมกับสระก่อนแล้วออกเสียงแล้วค่อยตามด้วยตัวสะกดเช่น กอเอียเกีย เกียบอเกียบ อันนี้คือการสะกดแบบแจกลูกนะกอเอียเกีย เกียบอเกียบ ถ้าสะกดแบบการเขียนเห็นมันเขียนตัวไหนออกเสียงแบบนั้นเลยกอ เอีย บอ เกียบ อันนี้คือการสะกดแบบการเขียนนะกอ เอีย บอเกียบ ได้ทั้งสองแบบนะคะแต่ รูปแบบของหนังสือเล่มนี้เนาะจะเน้นรูปแบบการสะกดแบบการเขียนนะคะ ต่อนะรอเอีย นอเรียน ทุเรียน รอเอีย นอเรียน ทุเรียน ตอเอีย งอเตียง ใต้เตียง ตอเอีย งอเตียง ใต้เตียง สอเอีย มอเสียม จอบเสียม สอเอีย มอเสียม จอบเสียม ทอเอีย นอเทียน เทียนไข ทอเอีย นอเทียน เทียนไข วอเอีย นอเวียน วงเวียน วอเอีย นอเวียน วงเวียน มาอ่านเรื่องใบเซียมซีด้วยกันนะคะ ใบเซียมซี มีทั้งหมด2ย่อหน้านะคะ ถ้า ปกติมาอ่านกับครูปอยเนาะครูปอยจะให้เขียนเลขกำกับบรรทัดด้านหน้านะคะเพื่อเวลาที่ครูปอยบอกให้ชี้หรือเด็กๆลงบรรทัด เราจะได้ยึด เลขบรรทัดให้เด็กๆได้ หาง่ายๆนะคะบรรทัดที่1บรรทัดที่2บรรทัดที่3เขียนเลขกำกับบรรทัดเลยหนู บรรทัดที่4เลขไทยนะคะบรรทัดที่5 6 7 8มีทั้งหมด8บรรทัดนะคะเห็นไหมคะตัวเลข เขียนห่างประมาณนี้เนาะ มี8บรรทัดแต่มี2ย่อหน้าการย่อหน้าก็คือการ ขยับของตัวหนังสือไปจากเส้นข้างหน้านะคะ มาดูเนาะ แล้วก็แบ่งใจความด้วยนะคะ วันนี้ ไข่นุ้ย กับโจโจ้ ไปเที่ยวงานวัด ทั้งสอง ชวนกันไป เสี่ยงเซียมซี ไข่นุ้ยได้เลข9โจโจ้ได้เลข36ไข่นุ้ยอ่านดู ใบเซียมซีบอกว่า เขาโชคดีมาก และ ของที่หายไป จะได้คืน ส่วนโจโจ้นั้น ไม่ดีนัก ทายว่า จะทะเลาะกับเพื่อน ให้ระวังคำพูด โจโจ้บ่นว่า เครื่องหมายคำพูดนะคะอัญญาประกาศเปิดนะ มิน่าล่ะ เมื่อวานฟารีดา ก็มาชวนเราทะเลาะ ไข่นุ้ยว่า อันนี้เป็นคำพูดของไข่นุ้ยแล้วนะคะ วันนี้นายก็ไปพูดดีกับเขาเสียเถอะนะ อ่านอีกรอบนะคะเดี๋ยวครูปอยจะ แบ่งวรรคนะ ครูปอยจะอ่านซ้ำ2ครั้งนะคะครั้งแรกตัว เด็กๆฟังก่อนดีๆนะคะแล้วครั้งที่2ค่อยออกเสียงพร้อมกับครูปอยนะคะ วันนี้ ไข่นุ้ยกับโจโจ้ ไข่นุ้ยกับโจโจ้ ไปเที่ยวงานวัด ไปเที่ยวงานวัด ทั้งสอง ชวนกันไป ชวนกันไป เสี่ยงเซียมซี เสี่ยงเซียมซี ไข่นุ้ยได้เลข9ไข่นุ้ยได้เลข9โจโจ้ได้เลข36โจโจ้ได้เลข36บรรทัดที่4แล้วนะคะ ไข่นุ้ยอ่านดู ไข่นุ้ยอ่านดู ใบเซียมซีบอกว่า ใบเซียมซีบอกว่า เขาโชคดีมาก เขาโชคดีมาก บรรทัดที่5แล้วนะคะและของที่หายไป และของที่หายไป จะได้คืน จะได้คืน ส่วนของโจโจ้นั้น ส่วนของโจโจ้นั้น ไม่ดีนัก บรรทัดที่6แล้วนะคะ ไม่ดีนัก ทายว่า ทายว่า จะทะเลาะ ทะเลาะเนาะลูกจำได้เนาะจะทะเลาะกับเพื่อน จะทะเลาะกับเพื่อน ให้ระวังคำพูดให้ระวังคำพูด โจโจ้บ่นว่า โจโจ้บ่นว่า บรรทัดที่7แล้วนะคะมิน่าล่ะ มิน่าล่ะ เมื่อวานฟารีดา เมื่อวานฟารีดา ก็มาชวนเราทะเลาะ ก็มาชวนเราทะเลาะ ไข่นุ้ยว่า ไข่นุ้ยว่า วันนี้ วันนี้ นายก็ไปพูดดีอ้าวคำว่าก็ลืมไปยังเอ่ย ไม้ไต่คูนะกอไก่แล้วก็ไม้ไต่คูนะคะ นายก็ไปพูดดี กับเขา กับเขา เสียเถอะนะ เสียเถอะนะ สองหน้านี้นะคะเป็นอ่านหมดเลยเนาะอาจจะมีคำที่เยอะหน่อยนะคะแล้วก็บางคำนั้นเด็กๆเรียนไปแล้วบางคำอาจจะเป็นคำใหม่แต่ว่า ถ้าเด็กๆไม่ได้นะคะค่อยๆหยุดแล้วหัดสะกดก่อนนะคะจนจำได้นะคะ ให้เด็กๆได้ฝึก อ่านบ่อยๆนะคะเปิดคลิปครูปอยย้อนกลับดูแล้วก็ฝึกอ่านตามเดี๋ยวเด็กๆจะอ่านได้คล่องเองนะคะสำหรับวันนี้คงต้องลากันก่อนค่ะสวัสดีค่ะ